โอ้ยมองเขาสั้นก็มองเขา ตก
บรรยากาศแคมป์ของเนาะมื้อนี้มา แก่มองแก่ด่าง
ค่อยลากเลย
บรรยากาศสดๆยามค่ำยามแลงเนาะหนาวๆลมพัดวีวอนวีวอนมื้อนี้เฮา
มีวิธีเขาเอาตามวิธีเขาเอาได้ปลา
สุผู้สุคน
ค่อยไป
ค่อยไปแต่เขาไม่ต้องเร็วนะค่อยลากเขาตีนมันจะฟื้นในของเราค่อยลากเขาจะใจเย็นๆนะจะไม่ต้องนั่นค่อยแรง
เออ
น้องแบบแบบนี้เราค่อยได้อยู่ แต่ว่าน้ำไหลนี่ค่อยบ่ได้เด้
อ๋อค่อยๆปล่อยมันไหลไปเรื่อย
อันนี้อันนี้น้ำบ่ได้ไหลเด้อันนี้นะน้ำจึง
ๆว่าปล่อยให้มันไหลๆเอาค่อย
มาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกันสุขุสุคนมื้อนี้ ลมพัดวีดๆโอ้ยเนาะ ริมโขงริมโขง ริมโขงฝั่งลาวนี่ บ่แม่นฝั่งไทยเด้อฝั่งลาวเด้อบัดนี้ หนาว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  ได้อยู่บ่ ป่าหยังมันถึก เออป่าบักมังเนาะถึกเนาะแถวนี้ หนาวแท้วะ
กี่โมง
อืม มองจากเส้นมองเจ้า
สองทุ่มครึ่ง
สองสิเกิงโอ้ย แถวนี้มันตื้นเนาะแถวนี้เนาะ
ตื้น
มองเผาบ่ มองธรรมดาเนาะก็ได้ก็มองเผา มองทางมองเผา
ปวดแล้ว
ยังถ้ามันมืดซะก่อนจักหน่อย จักหน่อยก็จังสิกวาดให้เบิ่งซุมเจ้าก่อน เบิ่งซุมเจ้าก่อน <laughs> กวาดสามสี่บาทบ่ได้ซ้ำได้น้อยเดียวนึงอยู่ตรงนั้น อืม บ่มีป่าแล้วนะ เออออกไปเลิก รอลุ้นรอลุ้นเขาเจ้ากำลังแก้เข้ามา มาถ่ายอัน บ่มีเวลาถ่ายได้ของ มานะแม่มานะแม่มาเบิ่งนี่ บ่มาเบิ่งบ่ว่าจะดึงเข้ามาแล้วได้ มาแล้วมาแล้วมาลุ้นนำกันเนาะสู่ทุกคนบัดนี้ การหาอยู่หากิน น้ำแม่น้ำโขงเนาะหาดบันดงเด้อนี่เด้อ บรรยากาศหาดอ้อมหาดเนาะ อย่าให้เหือไหลไปได้ โอ้ขี้เถ้ายังหลายอยู่ กวาดจากบ้านเลยนี่ โอ้ยหนาวหนาวหนาว แมวเอาเหือมาบ่ได้แล้วมันขาแกงนะ อัดอัดอัดลง YouTube ก่อน ทางนู้นเขาก็เจ้าก็แก้คือกันเนาะโหทางในพู้น มองสองเซนครึ่งเลย เหียเขา เหียเขา สองเซนครึ่ง อย่าให้เหือไหลไปได้แม่เอ้ย
บ่ไรนะ
เออบ่อนหาบ่อนหาบ่อึด ทำเลมันดีเด้เนาะอันนี้ เพราะว่า ละแวกนี้ มัน มันพัดมานะนี่เดี๋ยวขี้ดินมันพัดอุ้มเข้ามานี่เนาะ
เออมันต่ำต่ำดอก
มันต่ำตอนแล้วมันพะเข้ามานี้
เก้า
ลูกก็สิหนักขนาดเนาะ ลูก ลูกตะกั่ว
กลัวแบบนี้เรา
ก็จะบ่ได้เฮ็ดเผา
มองมันฆ่าเลย
คามองเลย
เอาแต่ตา
คาตา
โมตามันเวลานะเอื้อนคืออวดลากเนี่ยนะเขาเรียกอวดลาก มันยาวเลยคืออวดลาก
อืม
มันเป็นพุทธเป็นพงเนี่ยลึงกับตีนนะ
ตีนมันก็ตูมเข้าเลยเนาะ
ตุ้มเลยนะตุ้มมันเป็นพงเลย
อ่าเนาะมาลุ้นนำกันเนาะสุขุทุกคนบัดนี้เนาะใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
ได้แล้ว
ใกล้เข้ามาแล้วมาลุ้นนำกัน
ลายนะ
ติด
ไม่หยัง
เรือมาบ่ได้ติด
เนื้อค่าแล้วอ่ะ
เหงือคาแล้วมัน มันตื่น
แค่นี้ตกไปตามบ่แอบเลยบ่เอาซะ เดี๋ยวมันยังไก่อยู่
เอาก็เพื่อไว้
เอาคือชามนะ คือสาวง่าย ว่าค่าครับ
ไปได้เอามาบ่ได้บ่ น้อยจังเก้แล้ว เจ้าน้อยเก้ ลูกตะกัวเนาะ หนาวเริ่มหนาวแล้วเฮาก็ได้
บ่ได้บ่ได้
เขา
เห็นแล้ว เออกันไว้
มีเขาเนี่ย
หนาวแล้วบ่
หนาวได้ลง
ลมแฮงเลย หนักปลา
อืมไกล
ปลาหลาย เข้าแล้วแบบ
บ้านบ้านละจักโล
ว่าตาเนี่ย
อืมก็
มาแล้วเขาตายโอ้โห คุ้มเลยอะไรมานี่
แต่หาว่าบ่ฮอดครึ่งกระตาแล้วถ้วยเดียวก็ยังบ่ได้ มันบ่ทันถึก ลุ้นนำกันเนาะทุกคนบัดนี้ไกลแล้วเด้อไกลเข้ามาแล้วไกลเข้ามาแล้ว
มีเท่เลย
ลุ้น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  ลากมองลากมอง มาลุ้น
ฟาดฟาด เก้าก็ดีแหละ ถึก กาด ได้ โอ้โหโอ้โหว่าเป็นแบบ แล้วเขาก็ลงที่นี้ ไปนั่งเช่าก้อนที่ว่ายังมาไม่ ว่าเข้าก้อน
นี่ซะ เด้มีอยู่เด้ซะยุ่มยิ้มยิ้มอยู่
แล้วอยู่มองมันกะงงว่า เส้น
โอ้พอดีงามอยู่นี่นะ
เส้นตึก
ได้อยู่ได้อยู่ เอาบัดนี้นะทุกคนไปก่อนละเด้อบัดนี้เด้อ รอบนี้บ่เข้าเนาะ